นี่ครับเราเดินทางมาถึงรองคู่เอกของรายการแล้วครับ ฝ่ายแดงสิงห์บุรี ศศิประภายิมนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สิทธิโชค หนุ่มธรเทพครับ พิกัดน้ำหนักฟลายเวทครับน้ำหนักสวยงามกำลังดีเลยครับ
ไล่ทุบอย่างเดียวเลยนะครับสิงห์บุรีครับลูกศิษย์ พี่กบครับถากูลน้องอาร์ม ดูครับกำปั้นกำปั้นขาตอนนี้โดนจุดไหนก็ทำท่าสะดุ้งไปหมดเหมือนกันนะครับสิทธิโชค โอ้โหนักมวยที่เจอกับสิงห์บุรีนี่ต้องตั้งรับให้ทันครับแกมาตะลุบตุบตับหลายทิศหลายทางเหลือเกินครับ
โอ้โหดูครับมา อือหือ สิงห์บุรีมามาดุเลยครับอือหือแต่ว่าสิทธิโชคสิทธิโชคมาอย่ารับเยอะอย่ารับเยอะครับรับเยอะเดี๋ยวยุ่งเดี๋ยวยุ่งมาเริ่มอุ้ยมาโต้ด้วยโต้ด้วยอาจารย์สุทันจ้องแล้วครับ
โอ้ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่านะครับมาโอ้โห กระทุงซ้ายเข้าไปเม็ดนี้นี่เต็มเต็มนะครับกรรมการยุติการชกเลยนะครับ ก็เป็นสิงห์บุรีศศิประภายิมเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สามครับ เอาละครับนี่แหละครับจังหวะกระทุ้งซ้ายนะครับเม็ดสุดท้าย เรียกว่าเริ่มออกอาการมาตั้งแต่โดนหมัดโดนศอกแล้วนะครับสิงห์บุรีนี่ถึงตัวตลอดสิทธิโชคก็พยายามฮึดแต่ว่า หายใจไม่ทันแล้วครับทรงนี้แล้วก็โดนแทงเข้าไปเม็ดสุดท้ายนี่หนักๆแรงๆเลย